นับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2540 ซึ่งเป็นวันที่อังกฤษได้ส่งมอบเกาะฮ่องกงคืนให้กับรัฐบาลจีน ฮ่องกงก็กลายเป็นเขตบริหารพิเศษที่ขึ้นตรงต่อรัฐบาลจีนภายใต้นโยบาย 1 ประเทศ 2 ระบบ โดยให้สิทธิฮ่องกงปกครองตนเองอย่างอิสระ และสามารถดำเนินนโยบายเศรษฐกิจได้อย่างเสรีต่อไปอีกเป็นเวลา 50 ปี และประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแต่ข้อตกลงในการเป็นส่วนหนึ่งของจีนดูจะไม่เป็นที่พอใจของชาวฮ่องกงนัก จนทำให้เกิดการเคลื่อนไหวและท้าทายรัฐบาลจีนอยู่หลายครั้ง ตลอดระยะเวลา 17 ปี โดยทุกวันที่
As Hong Kong's new chief executive.
1 กรกฎาคมของทุกปีจะมีชาวฮ่องกงนับแสนคนออกมาชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยใน
He is seen as close to China's communist rulers.
ย่านการค้าสำคัญ
Kong enjoys significant autonomy under
The world's first museum dedicated to the Tiananmen Square crackdown opened its doors this April with that goal.
สำหรับเหตุที่ชาวฮ่องกงไม่คิดว่าตัวเอง เป็นส่วนหนึ่งของจีน แผ่นดินใหญ่ เกิดขึ้นจาก สาเหตุหลายประการทั้งภูมิหลัง ทางประวัติศาสตร์ที่ชาวฮ่องกงอพยพมาจาก
Of its 6,000 visitors so far,
แผ่นดินใหญ่เพราะไม่พอใจนโยบายของรัฐ
half of them are from the mainland, says Choi.
โดย เฉพาะการ
And as the strains of Do You Hear the People Sing from the French Revolutionary musical Les Miserables echoed across the crowd, those killed by the People's Liberation.
กระทำที่ละเมิด สิทธิมนุษยชน ของรัฐบาลคอมมิวนิสต์จีน ประกอบกับการอยู่ภายใต้การปกครองของ อังกฤษมายาวนานมากกว่า 100 ปีซึ่งได้รับเสรีภาพมากกว่าที่
Organizers claim 180
after more than a century of British rule.
ประชาชนใน แผ่นดินใหญ่ได้รับจากรัฐบาลจีน
However, discontent has surged to a post-handover high in recent freedom of expression and the right to take part in processions.
โดยผลสำรวจเมื่อเดือน มีนาคมปี ที่แล้วชี้ว่าชาว ฮ่องกงถึง 92% ต้องการกลับไปเป็นดินแดนใต้การ
He said the government would listen to the demonstrators' views in a humble manner.
ปกครองของ อังกฤษ มากกว่าเป็นส่วนหนึ่ง ของจีน
Towards the future.
ขณะเดียวกันนโยบายทางเศรษฐกิจของจีน
For visitors,
ก็ส่งผลให้ราคาอสังหาริมทรัพย์ในฮ่องกงปรับตัวขึ้น
Hong Kong offers some of the world's most intense shopping, sightseeing, and dining experiences.
อย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีมานี้ เนื่องจาก รัฐบาลจีนบังคับให้ธนาคาร
In Hong Kong, shopping is almost a religion too.
ปล่อยสินเชื่อในช่วงวิกฤต เศรษฐกิจ ส่งผลให้คนจีนจำนวน
From opulent malls to the bustling markets of Temple Street and Ladies Street,
มากพากันเข้ามาซื้อที่อยู่อาศัย ในฮ่องกง บาง โครงการมีสัดส่วนคนจีนซื้อมากถึง
tax-free Hong Kong is heaven for bargain hunters.
37% ในขณะที่ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางรายได้และคุณภาพชีวิตของชาว ฮ่องกงกำลังพุ่งสูง
At the tip of the Kowloon Peninsula,
นอกจากนี้ฮ่องกงยังกลายเป็นแหล่ง
that's pure Hong Kong.
ช้อปปิ้งสำคัญของชนชั้นกลางชาวจีนที่เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งปัญหาสำคัญที่พบคือ คนจีนกลุ่มนี้มีวัฒนธรรมการดำเนินชีวิตที่แตกต่างจากชาวฮ่องกงเป็นอย่างมาก จนทำให้เกิดปัญหาขึ้นหลายครั้งในการใช้บริการที่สาธารณะร่วมกัน
Many mainland Chinese women are opting to give birth in Hong Kong so their children can obtain permanent residency there.
นอกจาก นี้ในแต่ละปียังมีผู้ หญิงชาวจีนอีกกว่า 34,000 คนที่เดินทางมาคลอด ลูกที่เกาะ ฮ่องกง เพื่อให้ลูกได้
But Hong Kong residents complain it's affecting the level of service and care they receive in local hospitals.
สิทธิผู้อยู่อาศัยในการ รับสวัสดิการประกัน สังคมและการศึกษา ก็สร้างความไม่ พอใจให้ชาวฮ่องกงเป็น
Authorities has been welcomed,
จำนวนมาก
it's also been criticized for unfairly leaving out a group of mainland women,
เนื่องจากรัฐบาล ฮ่องกงต้องแบ่ง ภาษีเพื่อมาแบกรับภาระเหล่านี้
those married to Hong Kong residents, because it's difficult to verify their marital status when they cross the border
ทำให้กระแสการ ต่อต้านชาวจีนและรัฐบาลจีนใน ฮ่องกงทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
into Hong Kong.
แม้กลุ่ม Occupy Central จะประกาศชุมนุมและยึดสถานที่ในย่านเศรษฐกิจสำคัญในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเพื่อประท้วงรัฐบาลจีน แต่นักวิเคราะห์ก็คาดว่ากระบวนการปฏิรูปการเลือกตั้งในฮ่องกงคงยากที่จะเป็นไปได้ เพราะหากผู้ว่าการเกาะคนใหม่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากฝ่ายสนับสนุนประชาธิปไตยย่อมสั่นคลอนอำนาจพรรคคอมมิวนิสต์ที่มีเหนือรัฐบาลฮ่องกงมาตลอดระยะเวลา 17 ปี ขณะเดียวกันรัฐบาลจีนอาจต้องเผชิญกับข้อเรียกร้องในลักษณะเดียวกัน จากประชาชนในพื้นที่อื่น ๆ ของประเทศ ซึ่งล้วนส่งผลต่อเสถียรภาพ และความมั่นคงของรัฐบาลทั้งสิ้น ณัฐพร เถาตะกู ข่าว Thairath ทีวี รายงาน